ตอนแรกก็ดูสื่อโซ โซเชียลไปสักพัก แล้วก็เจอพี่แอนโทเนีย แล้วก็เกิดความคิดว่าถ้าทำแบบนี้ควรได้รายได้เยอะกว่าปกติหรือเปล่า
ก็จะได้รับความสนใจมากกว่า
ตอนเดินปกติขายแบบนี้ค่ะ มันก็จะไม่มีคนดู แล้วเขาก็จะดูมองโทรศัพท์มากกว่า
อ๋อไม่ค่อยสนใจ
แต่เราเดินแบบนี้เขาก็จะสนใจเรามากกว่า
อืม ก็ได้รับผลตอบรับดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย ช่วยเพิ่มยอดรายได้เราไหม?
เพิ่มค่ะ
อืม ก็
เยอะเลยค่ะ
ก็คืออยากจะฝากอะไรถึง Social บ้าง?
ขอบคุณที่ให้ ให้หนูมาถึงวันนี้ค่ะ และขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ